เขาถามมาบิ๊กโจ๊กถ้าไม่ดำเนินการ จะผิด157ไหม
อ่ะโอเคถ้าเช่นนั้นถ้าโอเคพอละถ้าเช่นนั้นผมจะเริ่มจากอย่างนี้ดีกว่า
น่าจะประมาณเนี้ย
เช้าวันนี้เองอ่ะเริ่มนะเช้าวันนี้ เราได้สนทนากับผบ.ตร.คนใหม่
คนที่14พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
ย้ำนะ 14 นะแต่คนที่16เขาเห็นชื่อกันแล้วนะสำราญนวลมานะ
แล้ว15ใครล่ะ
15เผลอๆถ้าไม่ใช่กิตรัตน์พันเพชรเผลอๆก็จะเป็นไกรบุญสวดทรงนะ
อ๋อ
บอกเลย บอกเลย บอกเลยโอเค อาจจะไม่ใช่ก็ได้ อาจจะไม่ใช่ก็ได้
แล้ว18ล่ะ
ไม่อยากจะเขย่าขวัญ
พี่นาย
รองโจ๊ก
เดี๋ยวมองต่อไปแล้วผบ.ตร.คนที่18ล่ะ
ผมเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็นึกว่าจะมองต่อได้เลยไงไป18เลยอะไรเงี้ย
ผมเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ ผมเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อเหรอ ก็เห็น16ยังเห็นเลยตอนนี้อยู่ 14 อ่ะ
อ้าว เช้าวันนี้เราได้เปิดลึกสุดใจ
ผบ.
ผบ.
ตร.คนใหม่
ตร.คนใหม่ คำถามหนึ่งจำก็ได้ใช่ไหมใครที่ตามรายการตั้งแต่ช่อง9มาจำได้ใช่ไหมครับเราถามผบ.ต่อว่า คืนวันที่28ที่ยอมให้บิ๊กโจ๊กเข้าพบ ยอมให้ถ่ายรูปคู่และยอมให้เอารูปคู่ไปเผยแพร่
อันนี้แหละเผยแพร่
คืนวันนั้น
คุยอะไรกัน
ได้คุยอะไรกันและคุยกันอย่างไร ต่อไปนี้คือคำตอบบางคำตอบของ
ผบ.ตร.คนใหม่
ตอบว่า
ก็ตอบนี่เลยนะคะเรามาดูข้อความนี้เลยเอาสั้นๆง่ายๆนะคะเดี๋ยวเพจขึ้นเลยนะคะ ในชีวิตผมเคยบอกโจ๊กเสมอว่า ถ้าขาดพี่ไปแล้วเองจะหาคนจริงใจแบบพี่ไม่ได้ ผมเป็นคนไม่มีเล่ห์เหลี่ยมไม่ทำใครข้างหลัง ถ้าเอากันก็เอากันซึ่งหน้า พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบ.ตร.กล่าวไว้ในรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ขอย้ำนะ
เช้าวันนี้
เช้าวันนี้เลยนะเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand coding อันนี้เลย2 ตุลาคม 66
โอ้โห จะเอาใจแลกใจจริงๆแต่ปัญหาว่าเขาจะแลกด้วยหรือเปล่ามันก็อีกเรื่องหนึ่งผมไม่รู้จริงๆ
อยากรู้ต่อสายเลย
ตอนนี้ไปรับสายใคร
อ้าวเหรอนึกว่าอ๋อเขาถูกสั่งห้ามพูด
ได้ข่าวว่ากำลัง เดินสายทำบุญ
อ๋อเสริมบุญ
แต่ขณะที่เดินสายทำบุญสะเดาะเคราะห์นะ ถ้าใช้แบบจิกโกนะใช้ศัพท์แบบจิกโกคือ ล้างสวยทำบุญล้างสวย อีกด้านหนึ่งก็คงว่ากันด้วยเรื่องการดูทิศทางคดีความ
ค่ะ นั่นก็คือประเด็นสำคัญด้วย